มาที่เรื่องราวดีๆให้เบิกบานหัวใจกันบ้างดีกว่านะคะกับภาพบรรยากาศกิจกรรมค่ะรีวิวบันเทิงนะคะให้น้องด้วยรักนั่นเองซึ่งทางเราเนี่ยก็เป็นสื่อกลางในการนำอุปกรณ์การเรียนและก็อุปกรณ์กีฬาต่างๆที่คุณผู้ชมบริจาคนะคะนำไปให้กับน้องๆที่ขาดแคลนที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ เมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมานะคะรายการรีวิวบันเทิงพร้อมด้วยผู้สนับสนุนใจดีได้จัดกิจกรรมให้น้องด้วยรักค่ะด้วยการเชิญชวนให้คุณผู้ชมรายการรีวิวบันเทิงนะคะแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาค่ะได้มีส่วนร่วมในการบริจาคอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬานะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบให้กับน้องๆโรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูลอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะพร้อมด้วยตัวแทนอีก5โรงเรียนนะคะนั่นก็คือโรงเรียนบ้านดงปอโรงเรียนบ้านนาสอนพลทันค่ะโรงเรียนบ้านใหม่โรงเรียนบ้านหนองผงและโรงเรียนเชียงหวังพิทยาคารเพื่อนำไปใช้ประโยชน์และส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีการนำสิ่งของไปมอบให้กับน้องๆแล้วเนี่ยนะคะงานนี้ค่ะยังมีนักแสดงของช่อง 3 อย่างเพ็ชรฐกฤตและโบ๊ทธารามาร่วมสร้างความสุขและก็รอยยิ้มกันด้วยนะคะพร้อมนำความสุขไปมอบให้กับน้องๆกันถึงที่เลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสันทนาการมอบความบันเทิงต่างๆอย่างการร้องเพลงและก็เล่นเกมนะคะรวมถึงพาน้องๆเล่นกีฬาเพื่อเป็นการสนับสนุนให้เยาวชนไทยหันมาเล่นกีฬาเพื่อห่างไกลยาเสพติดอีกด้วยละค่ะ โดยกิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะหากขาดผู้สนับสนุนใจดีอย่างสิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะสายการบินแอร์เอเชียผลิตภัณฑ์กีฬาแกรนด์สปอร์ตบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดและ Star Search Creation จังหวัดอุดรธานีค่ะส่วนอนาคตเราจะมีกิจกรรมดีๆอะไรบ้างต้องคอยติดตามกันนะคะกับรายการรีวิวบันเทิงและรีวิวบันเทิงทูไนท์ทางหน้าจอช่อง 3 กด 33 ได้เลยค่ะ